กลับมาในช่วงสุดท้ายครับของเม้าส์มันส์คันปากนะครับช่วงนี้ขอบคุณสำหรับยาสีฟัน G Herb ด้วยนะครับใครมีปัญหาเรื่องของกลิ่นปากฟันผุคราบเหลืองชากาแฟจากการสูบบุหรี่หรือดื่มแอลกอฮอล์เองเนี่ยนะครับตัวนี้จะช่วยคุณได้เลยนะครับเพราะว่าใช้เพียงแค่นิดเดียวครับเมล็ดถั่วเขียวครับใช้ได้นานมากหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมเนี่ยใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนเลยแล้วก็ใครที่มีปัญหาสะสมอย่างยาวนานเช่นกลิ่นปากเหม็นมาตลอดพูดกับใครแล้วคนเบนหน้าหนีเนี่ยตัวนี้จะช่วยคุณได้อาจจะแปรงครั้งเดียวแล้วอยู่ได้แบบทั้งวันยาวนานหรือถ้าใครชอบกินสายแบบพวก ที่มันมีกลิ่นแรงๆนะครับกะปิ น้ำปลาหวานหรือเป็นน้ำพริกอะไรที่มันกลิ่นแรงๆกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พอกินไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่กับปากเรานานแม้ว่าแปรงฟันมันก็ยังอยู่นะแต่ถ้าคุณใช้ G Herb อ่ะมันหายเป็นเปรียบทิ้งเลยนะฮะหายเปรียบทิ้งเลยแล้วใครที่มีปัญหาหินปูนเกิดขึ้นบ่อยๆสายชากาแฟเนี่ยชอบกินใช่ไหมพอกินปุ๊บเกิดอะไรขึ้นหินปูนเกาะเต็มฟันไปหมดเลยแถมฟันเหลืองต่างหากตัวนี้ก็ช่วยคุณได้เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าช่วยแบบนี้แล้วใครสนใจวันนี้ครับมาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับยาสีฟัน G Herb ด้วยนะครับใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนจริงๆแค่หลอดเดียวเนี่ยหลอดละสองร้อยสามสิบ บาทแต่ถ้าใครอยากจะได้เป็นโปรโมชั่นเป็นเซตอยากจะซื้อไปฝากพี่ป้าน้าอาลูกหลานเหลนหลนจัดไปเลยเป็นเซตคุณผู้ชมซื้อห้าหลอดราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับส่วนคุณผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจนะฮะอยากติดต่อลงโฆษณา กับรายการของเราเบอร์ด้านล่างนี้ครับนี่เบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้านั่นเองนะครับอ่ะมาในช่วงนี้นะคุณผู้ชมครับไปดูค่ายเพลงแต่งตั้งทนายนิด้าชี้แจงสัญญาสำหรับพอร์ตนะฮะกับวง Yes Indeed Thailand อ่ะ Indeed Band นะฮะไม่ใช่ Thailand นะฮะคือจากกรณีนะฮะการแถลงข่าวในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมครับชี้แจงประเด็นรับงานนอกเหนือจากค่ายโดยไม่แจ้งบริษัทสำหรับน้องพอร์ตนะฮะวง Yes Indeed Band นะฮะ พร้อมด้วยทนายตั้มเนี่ยได้ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุยกเลิกสัญญาค่ายเพลงดังหลังถูกค่าย EXP Entertainment จ่อฟ้องเนี่ยนะครับซึ่งนะครับผมก็ต้องบอกว่าทางด้านพอร์ตเองนะฮะคุณผู้ชมฮะพร้อมทนายตั้มได้ออกมาชี้แจงครับว่าทางค่ายเองเนี่ยไม่ได้ส่งเสริมหรือปั้นให้ออกเพลงตามสัญญาจนกระทั่งตนเนี่ยดังจนมีคนรู้จักทั้งเผยว่าทางค่ายก่อให้ตนน่ะมาโปรโมทสินค้าของทางค่ายและก็รับรีวิวโดยมีค่าตอบแทนประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะอุ้ยถือว่าน้อยมากนะล่าสุดเองนะครับทางค่ายของ EXP Entertainment ออกมาชี้แจงเลยครับผ่านทาง Facebook บอกว่า ขอประกาศการแถลงข่าวเกี่ยวกับกรณีที่ทนายตั้มสิทธาบี้บังเกิดและก็น้องพอสนรากรเนี่ยนะครับในฐานะศิลปินภายใต้สังกัดบริษัทได้จัดการแถลงข่าวในวันนี้โดยมีข้อความพาดพิงถึงบริษัทให้ได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียงเนี่ยเป็นอย่างมากเนื่องจากนะครับในการแถลงข่าวดังกล่าวมีข้อมูลที่เป็นการบิดเบือนความจริงใส่ความเท็จในการแถลงข่าวส่งผลให้ทางบริษัทเกิดภาพลักษณ์ในทางลบจนถูกประชาชนที่ได้ติดตามการแถลงข่าวดูหมิ่นเกียรติชังอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะครับทางบริษัทนะครับจึงขอประกาศนะฮะเรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านเข้าร่วมฟังแถลงข่าวในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง คือพรุ่งนี้ครับ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สี่โมงเย็นบริษัทนะฮะ Experience Entertainment จำกัดนะครับพร้อมกับมีทนายชื่อดังอย่างทนายนิด้าเองเนี่ยนะครับมาเป็นทนายของฝั่งค่ายเพลงเพื่อชี้แจงครับข้อความจริงพร้อมหลักฐานทั้งหมดเกี่ยวกับการถูกกล่าวหาในวันนี้ทุกประการนะครับเอาละฮะหลักคนที่เป็นกำลังใจให้กับน้องพอสก็สู้กันต่อไปผมก็ไม่รู้นะครับว่าปัญหาภายในเนี่ย มันเป็นยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเป็นข้อสัญญาค่ายจริงๆเนี่ยมันก็ต้องไปดูกันจริงๆว่าสัญญาค่ายมันส่งเสริมน้องในด้านเพลงจริงหรือเปล่าถ้าในระยะเวลาสมมติว่าตั้งแต่น้องจดสัญญามาสามปี น้องไม่มีเพลงเลยอะ ดองน้องเป็นไข่เค็มชายาอย่างเงี้ยแล้วน้องก็ต้องออกมาเปิดหมวกหารายได้รายได้ของน้องไปอันนี้มันก็ไม่ผิดพอน้องเปิดหมวกปุ๊บน้องเริ่มมีกระแสน้องเริ่มดังปุ๊บดึงน้องเข้าไป อยู่ในกระแสด้วยเหมือนเอาอ่ะก็อย่างว่าอยู่ในสัญญานะพอดึงน้องเข้าไปปุ๊บเนี่ยอันนี้คือในมุมในมุมที่พูดนะ มุมของคนคิดทั่วไปคือดึงน้องเข้าไปแต่ว่าไม่ได้ไปเอาน้องไปทำเพลงไงเอาน้องไปรีวิวสินค้าเอาไปโปรโมทสินค้าของค่ายอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ผิดจุดประสงค์กับที่เซ็นสัญญาไหมเพราะที่เซ็นสัญญามีบอกหรือเปล่าว่า ในระยะเวลากี่ปีกี่ปีทำเพลงเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ผมว่าสัญญาเพลงมันต้องมีอยู่แล้วไหมอะเหมือนคนจดสัญญาดาราศิลปินอะมันก็ต้องมีบอกเหมือนกันไหมว่ามันต้องป้อนงานป้อนผลงานอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยถ้าน้องไม่ได้ตามสิ่งที่จดสัญญาหรือคุยเอาไว้พ่อแม่ของน้องก็ต้องออกมาเรียกร้องถูกไหมฮะน้องเองอาจจะเรียกร้องไม่ได้พ่อแม่เองเนี่ยก็ต้องมาเป็นเดือดเป็นร้อนเราต้องให้ทนายมาคุยมาเคลียร์กันผลสุดท้ายก็เป็นเรื่องเป็นราวอย่างที่เราเกิดขึ้นไปเรื่องนี้จะจบอย่างไรไม่รู้ต้องรอดูพรุ่งนี้ครับว่าทางค่ายกับทนายนิด้าจะแถลงอย่างไร สิบหกนาฬิกาเดี๋ยวจะยังไงมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าเรื่องของสัญญามันเป็นเรื่องของละเอียดอ่อนนะเราพูดมากไม่ได้แต่ในเรื่องของความเป็นจริงอ่ะถ้าน้องไม่มีงานน้องก็ต้องมาหาเงินเองถูกปะไม่มีงานไม่มีเงินน้องก็ต้องออกมาหาเงินเมื่อน้องออกมาหาเงินด้วยตัวเองปุ๊บดังปุ๊บค่ายจะดึงน้องเข้าไป ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดแต่ถ้าดึงน้องไปทำเพลงอ่ะไม่ผิดแต่ถ้าดึงน้องไปรีวิวสินค้า อันนี้ไม่รู้อันนี้ต้องไปดูข้อข้อสัญญากันที่ไปคุยกันตอนแรกแล้วกันนะครับพูดอะไรมากไม่ได้นะฮะอ้าวคุณผู้ชมครับมาปิดท้ายวันนี้ครับไปดูคุณพลอยชิดจันทร์ดีกว่ารั่นว่าชีวิตต้องสู้ต่อไปหลังเจอด้อยค่าไลฟ์สดขายกะละมังครับโอ้ยไลฟ์สดเดี๋ยวนี้เขาขายกันเยอะแยะมากมายนะครับหลากหลายวิธีเลยพิมรี่พายเนี่ยเขายังไลฟ์ขายแบบของราคาที่ไม่ได้แพงมากเลยยังขายแชมพูทุ่มเทขนาดนี้พลอยชิดจันทร์ก็นั่งไลฟ์ขายกะละมังระดับคนพันล้านเขายังไม่อายทำกินแบบนี้สู้กันต่อไปจริงไหมฮะจากกรณีนะครับมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับเขียนบทความเพื่อกำลังใจพี่น้องประชาชนที่หันมาทำธุรกิจเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แต่กลับโดนด้อยค่าและก็วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาโดยการยกตัวอย่างสองบุคคลที่มีชื่อเสียงในตอนนี้คือพิมรี่พายและพลอยชิดใจครับพลอยชิดจันทร์นะครับพร้อมข้อความว่า คนรวยเนี่ยนั่งขายกะละมังคนไม่มีกระตังนั่งโพสต์แต่ปัญหาชีวิตนะครับเออแฮชแท็กสะดุ้งอยู่นะวันก่อนในพลอยชิดจันทร์นะครับนั่งไลฟ์ขายกะละมังวันนี้พิมรี่พายไลฟ์ขายแชมพูโอ้โหทุ่มเทกันขนาดนี้ระดับคนพันล้านเนี่ยเขายังไม่อายทำมาหากินกันเลยไม่หมิ่นเงินน้อยนี่คือเหตุผลที่ทำไมคนรวยแล้วเขาก็รวยแล้วรวยอีกรวยอ้าวรวยเอานะครับนั่นก็เพราะว่าเขาไม่เคยขี้เกียจแล้วก็ไม่หยุดทำกินนั่นเองนะครับระดับพลอยชิดจันทร์ล่ะเป็นยังไงพลอยชิดจันทร์เนี่ยระดับพลอยชิดจันทร์เขาก็ทุ่มเทนะสาวคนนี้เขาก็โด่งดังในยูทูบเบอร์เหมือนกันมีผลงงผลงานเยอะแยะมากมายแต่เขาก็มีการไลฟ์สดขายด้วยแบบโคตรรวยอยู่แล้วเนี่ยเขาแทบไม่ต้องทำอะไรกันเลยก็ได้เขายังไม่เคยหยุดเลยยังทำขนาดนี้ต่อไปใครบูลลี่ด้อยค่าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยต้องถามตัวเองแล้วไหมว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่าฉันผู้ซึ่งโพสต์ขายสากกระเบือยันเรือรบใครจะรำคาญใครจะเบื่อใครจะไม่คบจะลบเพื่อนก็ตามใจใครจะนินทาจะด้อยค่าก็ไม่แคร์นี่แฮชแท็กแม่ค้าจงเจริญแม่ค้าออนไลน์สู้ๆกันต่อไปนะครับยุคนี้เป็นเป็นยุคออนไลน์ ยุคที่หยิบจับอะไรก็ถ้ามัน mass กับ mass ถ้าเป็นภาษาภาษาสื่อภาษาเขาเรียกว่าอะไรนะ ภาษาสื่อมวลชนก็ได้เขาเรียกว่า mass media แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยจะเป็นการ mass social mass social mass data mass content ถ้ามัน mass เนี่ยอย่าง TikTok นะฮะคุณผู้ชมถ้า TikTok เนี่ยคอนเทนต์ไหนถ้ามัน mass ปุ๊บเดี๋ยวมันดันเองเลยนะอัตโนมัติเลยนะปึ้งปึ้งปึ้ง engagement ขึ้นปึ้งปึ้งปึ้งยอดวิวขึ้นปุ๊บปุ๊บแต่ถ้าอีกคลิปไหน หรือว่าคอนเทนต์ไหนมันไม่ mass หรือขัดต่อมาตรฐานชุมชนเนี่ยในแพลตฟอร์มนั้นๆสิ่งสำคัญคือคุณจะโดนปิดกั้นอันนี้บอกไว้ก่อนแต่ทำไมแม่ค้าออนไลน์บอกว่าฉันโดนปิดกั้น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 เพราะว่าคุณอาจจะไปขัดต่อระบบของมาร์คซักเกอร์เบิร์กหรือเปล่านะฮะท่านมาร์คเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบ Marketplace เนี่ยคุณต้องไปอยู่ใน Marketplace คุณจะมาโพสต์ในสาธารณะเป็นแบบว่า สื่อทั่วไปไม่ได้เออสื่อทั่วไปขายโพสแค่คลิปกับวิดีโอแล้วก็ข้อความเท่านั้นแต่ถ้าคุณจะมาโพสต์ขายสินค้ามีราคามีโน่นนี่นั่นโปรตึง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 อ่ะคุณโดนปิดกั้นอย่างนอนคุณต้องไปอยู่ใน Marketplace อันนี้แม่ค้าออนไลน์จะเหนื่อยหน่อยแต่ปัจจุบันเกิดอะไรขึ้นครับปัจจุบันเขามีการไลฟ์สดใช่ไหมไม่ได้โพสต์ขายอย่างเดียวไม่ได้โพสต์ขายภาพนิ่งปัจจุบันไลฟ์สดเนี่ยก็ขายได้แหละพอไลฟ์สดปุ๊บอ้าวใครจะซื้อซื้อซื้อสั่งสั่งสั่งมีระบบหลังบ้านดูดูดูเดี๋ยวนี้พัฒนาไปไกลโอ้โหเยอะแยะมากมายแล้วเนาะนะเดี๋ยวนี้คนไปซื้อของแต่ก่อนนะมันจะมีแอปพลิเคชันปัจจุบันก็ยังขายได้ดีอยู่แอปพลิเคชันที่เราเห็นกันเนี่ยนะทั้งตัว L ทั้งตัว S เนี่ยก็ยังขายได้แต่ปัจจุบันเนี่ยมีการขายที่ลิงก์กับ สินค้าของแอปเหล่านั้นเข้าไปใน TikTok ด้วยนะสามารถใส่ตะกร้าได้เลยแล้วก็ทำรายได้ทำยอดได้เช่นเดียวกันฉะนั้น อย่าขี้เกียจแม่ค้าออนไลน์นะถ้าเราอย่าไปท้อเลยดูพิมพ์ริพายคุณพลอยชิดจันทร์แล้วก็มีอีกหลายคนที่สู้ชีวิตจนประสบความสำเร็จอาจจะขายดีบ้างขายไม่ดีบ้างก็ขายขายต่อไปกำลังใจตอนนี้เศรษฐกิจกำลัง เป็นเงินเฟ้อแต่มันก็กำลังฟื้นจากโควิดฉะนั้นไม่มีอะไรย่อท้อเราต้องสู้ต่อไปอันนี้ให้กำลังใจนะให้กำลังใจตัวเองด้วยเพราะว่าทุกวันนี้ก็เป็น เอฟ ซี แม่ค้าออนไลน์เหมือนกันซื้อของออนไลน์เนี่ยทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเคอรี่มันจะเป็นขนส่งเอกชนมาส่งโทรเข้ามาตลอดโทรโทรโทรเข้ามาตลอดเพราะเป็น เอฟ ซี แม่ค้าออนไลน์นะขายเก่งแล้วก็ชอบแล้วก็อุดหนุนกันไปนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับแต่ก็สิ่งที่อยากไม่อยากจะขายแต่อยากจะบอกต่อนั่นคือด้านหน้าผมนี้นะฮะกับยาสีฟัน G Herb นะครับ G Herb เนี่ยจะเป็นยาสีฟันที่เข้มข้นนะฮะเข้มข้นนี่คืออะไรไม่ใช่คุณกินนะให้คุณลองใช้เพราะมันใช้แค่นิดเดียวครับเมล็ดถั่วเขียวแปรงไปกลิ่นปากหายแบบยาวนานใครมีคราบชากาแฟฟันเหลืองหินปูนช่วยคุณได้วันนี้ G Herb มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษจัดไปเลยนะฮะหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมราคาหลอดละสองร้อยสามสิบบาทแต่ถ้าคุณเนี่ยนะครับอยากได้โปรโมชั่นวันนี้ซื้อห้าหลอดราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนนะฮะแต่ถ้าอยากจะเก็บเงินปลายทางขอเก็บค่าขนส่งเพิ่มสามสิบบาทนะจ๊ะสนใจโทรเลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่และแอร์สุขภาพดีสแกน คิว อาร์ โค้ดมุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับและถ้าใครอยากจะลงโฆษณานะครับกับรายการเราเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้าอ่ะอย่าเพิ่งปิดคลิปครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใน Big Bear Channel มี TikTok ไฮไลท์เด็ดๆให้ดูด้วยแล้วถ้าใครอยากจะอัปเดตข่าวสารรับรองว่าทันการทุกเหตุการณ์แน่นอนที่ Facebook และ Instagram Big Bear Channel นะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับโอมลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ